กราบสวัสดีคุณผู้ชมสู่โกดังของนัทปิ่นโตในเกม Order 3 <laughs> จะ Order 30 Order 13 วันนี้เป็นคลิปที่ 3 แล้วตามสัญญาวันนี้ผมจะเปิดชั้นใต้ดิน เดี๋ยวพาลงไปดูว่าด้านล่างโกดังชั้นใต้ดินมีของแบบไหนมีตัวอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วเราช้อปปิ้งก่อนเลย เปิดงานเราต้องช้อปปิ้งมันมีตั๋ว 5 ใบนะที่แขวนตั๋ว 5 ใบด้วยอ่ะผมซื้อชั้นใต้ดินก่อนเลย certificate ชั้นใต้ดิน 1 สิ่งนี้จะทำให้เรา นี่ฮะได้ใบอนุญาตลงชั้นใต้ดินมาแล้วครับ จากนั้นเหลือเงิน 200 คิดดีๆจะทำอะไร เราก็ต้องอัปเกรดของแมวแหละ จะได้เพิ่ม stamina เนาะแล้วก็เหลือเงิน 75 ผมซื้อเลยสำหรับของอำนวยความสะดวกของเรา rack 5 ใบ ขยายขึ้นไป เหลือเงิน 131 ทีนี้แหละอัปเกรดแมวให้เต็มที่ ซื้อลูกบอลอีกลูก ฉันน่ะรักแมวฉันเข้าใจบ้างไหม เตียงนุ่มๆที่นอนแมวลงมาไปนอนกล่องได้ไงล่ะจะบ้าเหรอ อะไรอีก โซฟาแมว ฝาปิดถังเยี่ยวเหรอไหนดูดิ นี่อ้าวโถเยี่ยวแบบมีที่ปิดด้วยนี่ จะได้เรียบร้อยตอนนี้ stamina แมวเรา 595 เยอะแยะมากมายสุดๆ เพราะฉะนั้นหวังว่าจะช่วยให้เราลงไปตะลุยชั้นใต้ดินได้ดีขึ้น แล้วกูจะรู้ไหมว่าชั้นใต้ดินมันคือใบไหนวะ ฮะ warehouse location ไม่เห็นบอกเลย มันเป็น WH หมดเลยนะ WH คือ warehouse ธรรมดาเหรอ เอา RTW แล้วกันนะ สามใบนี้ใกล้กัน ผมว่าตัวหนังสือข้างหน้าสุด WH คือตำแหน่งของสถานที่นะ เพราะว่าถ้าเป็น basement น่าจะเป็น B1 นำหน้าก่อนอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้มันปริ้นออกมาแค่ WH หมดเลยอะ หมายความว่าอะไรวะ เรามี R206 T307 R206 ก่อนเลยครับ เอ๊ะ เสียงใกล้เหลือเกินพี่จ๋า R206 เอ๊ะ อ๋อไอ้เหี้ย อะไรของกูเนี่ย เอ๊ะ ทำงานเยอะจนเบลอร์อะบอกเลย นี่อะไรครับเนี่ย โอ้ย วิว305ตัวอะไรเต็มไปหมดเลย เสียงวิ่งโคตรใกล้ มีสองโอ้ เชี่ยมีสองตัวแล้วปะเนี่ยเอาดีๆ มันมีเสียงเท้าสองอันน่ะด้วย พ่อโดนแล้วลูก ไอ้เหี้ย พ่อโดนเล่นแล้วลูก มีเสียงเท้าสองอันน่ะแปลว่ามันมีสองตัวนะสิ หรือมันเพิ่มความยากวะเนี่ย B1 นี่คือมึงเปิดผีมาอีกตัวปะเนี่ยเอาดีๆดิ A B C D E F G C กับ G ก็ใกล้กัน C G N อ่ะ ไป302เสียงเท้าหนึ่งทางขวา โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่เลนข้างๆนี่เอง กูเพื่อความปลอดภัยกูมุดไปรูนี้ดีกว่า เอาทำไมทำอย่างนี้กับกูล่ะ กูหยิบไปเลยได้ไหมไอ้เหี้ย ชิต หลบในรูได้ A B C D F G H I J G 306เนี่ยเหรอ ทิ้งทำเหี้ยอะไรล่ะ ไม่ง่ายแล้วว่ะ N 304 มันมีของเหมือนกันหล่นอยู่ที่พื้นด้วยอ่ะ ผมเลยไม่แน่ใจว่าเก็บไปได้ไหมเนี่ยมันเป็นของที่ส่งได้จริงหรือเปล่า อาจจะเป็นของเสียผมต้องเปิดตู้หรือเปล่าเนี่ยหรือยังไงก็ไม่รู้นะมันจะมีของแบบหล่นอยู่หน้าตู้อยู่เว้ยผมไม่รู้ว่าบั๊กหรือว่ามันหลอกเราให้เราเก็บแต่ผมเก็บมาแล้วดิต้องลองดูครับจะได้เป็นประสบการณ์ว่าเก็บได้ไหมสรุป ห้องนั้นหรือเปล่าวะที่เปิด นี่ไง มีทางลงใต้ดินจริงด้วย มันมีอะไรใต้ดินน่ะ เอ๊ะ เฮ้ย ต้องลงไปดูแล้วแหละแค่ใต้ดินมีอะไรวะ ใต้ดินมีอะไรวะ คือเราใช้ใบปริ้นใบเดียวกันได้ลงไปชั้นใต้ดินเงี้ยเหรอ เดี๋ยวต้องรู้ให้ได้ครับเราขนของไปนี่ก่อนแม่งเกะกะใช่ไหม ของแพ็คผิดของแพ็คผิดนี่ไม่มีที่ให้ทิ้งเหรอวะเฮีย สแกนก่อนเลยสแกน A F P อ่ะ A F P นะแต่ผมจะลองลงไปข้างล่างนะ A 306 F 301 P 307คืออะไรวะ ฮึ Human Resource เดี๋ยวก่อน คือมีตัวเหมือนกัน ตัวเฮียอะไรไม่รู้นั่นน่ะ แต่ว่าที่แน่ๆคือ Why ไม่น่าดีแฮะ แต่มันเป็นรหัส B1 อยู่ข้างหน้าดิมันน่าจะไม่ใช่แล้วล่ะถ้างั้นน่ะ เดี๋ยวผมจะเอามาแปะผิดรหัสหรือเปล่านะไปเอา A306 ก่อนเดี๋ยวไม่ผ่านไอ้เหี้ยเพราะมันต้องวิ่งหลายรอบรอบเนี้ย มันต้องการแต้มเยอะ ฮะ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยฉลาดซะด้วย รอบนี้แม่ง วิญญาณตามติดสุดๆกูบอกเลย มึงก็ไปจากกูสิ ไม่ต้องเสือกกลับมานะมึง กูจะวิ่งแล้ว ไม่ต้องเข้าซอยนี้นะไอ้เหี้ย นี่กูหลบสุดๆเลยนะเนี่ยโอ้รอบนี้ทำเวลาได้ช้ามากอ่ะมัน เหมือนมันสปอน ในจุดที่เราไปอะครับมันดักทุกจุดเลยอ่ะ แย่มาก แล้วชั้นใต้ดินนี่กูยังไม่ได้ลงเลยนะเนี่ย มันไม่มีตั๋วออเดอร์ชั้นใต้ดินไง อยากลองลงดูเหมือนกันน่ะ เหนื่อยมากถ้วย พ่อเหนื่อยมากลูก วันนี้พ่อเจอแต่ของจึ้งๆหนูรู้ไหมพ่อทำงานเพื่อหนูหนักขนาดไหนอ่ะคลิปนี้อาจจะได้ไม่ถึง3วัน เล่นแบบตึงจัดเลยขาดอีกต้องรอบใหญ่ๆรอบนึงแน่ ซึมเศร้าแล้วนะก็ยังไม่มีออเดอร์ชั้นใต้ดินนะครับ แปลกดีเหมือนกันนะหรือว่าออเดอร์ชั้นใต้ดินคือเราต้องลงไปเอา วะจริงๆเราปริ้นได้6ใบนะ A B C D F G H I J I J K E I J นี่ดีนะในทางกลับกัน T X Q ก็ดีเหมือนกัน จะไปเซตขวาหรือเซตซ้ายดีล่ะแต่ว่าเหมือนอันนี้ใกล้กว่า ไม่ให้ด้วย แม่งไม่ให้ว่ะ เอาใหม่ Q งั้นก็ต้องเป็น Q X T Q R S T U V W X Y Z ไม่ใช่สิต้องเป็น Q T X เฮ้ย Q ก่อน Q 303 T 304 X 307ไป ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ขอร้องขอร้อง กูมาไกลเกินกว่าจะมาตายตรงนี้ขอร้อง Q R S T งั้นไป T ก่อนไหมล่ะ Q 303 T 304นี่ไง T 3 Q แล้วก็สุดท้ายคือ X 307แถวสุดท้ายวิ่งข้างหลังเลยก็ได้ แมวจะตายแล้วไอ้เหี้ยเร็ว ของหล่นเลยไอ้เหี้ย โอ้ย กูสะดุ้งทำของหล่นเลยเนี่ย โชคดีที่ผีมันโง่นะมันก้มไม่เป็นถ้าผีมันก้มเป็นเนี่ยกูแตกไปแล้ว กูไปเปิดชั้นใต้ดินไว้ผีชั้นใต้ดินมันไม่ขึ้นมาใช่ไหมเนี่ย โอ้ยตกใจ หูจะดับ ตึงจังวะ มีของเยอะขึ้นไม่ได้ว่ายากไม่ได้ว่าจะง่ายขึ้นนะเนี่ยมันตึงขึ้นนะเนี่ย รู้เลยว่าวันนี้ตึงกว่าทุกวันที่ผ่านมาใช้เวลานานกว่าเดิมเยอะมาก ใช่ไหมถ้วย รู้ไหมพ่อ OT สุดๆเลยนะวันนี้โควต้ายังเกินโควต้าแล้วถ้วยพ่อเพราะว่าเราต้องนอนลูกจริง เรียบร้อย ยังไงวะ ล็อกอินได้เงินมา320ถ้าลูบหัวแมว Energy เพิ่ม30ต่อวันนี่มีคนบอกรูปแล้วเพิ่มแล้ว ช้อปปิ้งวันที่8ของเราตอนนี้เราบำเลอแมวอย่างเดียวแล้วเราไม่มีอะไรต้องซื้อแล้วก็มีแค่เนี่ย basement ซื้อไปแล้วแม่งไม่เห็นให้กูลงไปหาของสักทีซื้ออีกก็ได้อะลองดูอยากรู้ ไอเรามันก็ ขี้เสือกซะด้วย ปลดล็อกชั้น2ครับ ซื้อที่ขวดเล็บแมวให้หน่อย ไง พ่อรักหนูนะพ่อถึงซื้อของให้เยอะขนาดนี้ ต่อไป print order มาแล้ว B01 มาแล้วค่ะที่คุณตามหาแปลว่าต้องซื้อวันหนึ่งก่อนแล้ววันถัดมามันถึงจะออกเว้ยอย่างนี้ B02 ก็จะมาในวันพรุ่งนี้เว้ยมาวันนี้กูลงข้างล่างจัดให้ดึงๆเลย B204 C102 แล้วก็ C204 ครับ ผมไม่รู้ว่าตัวข้างล่างนั่นมันยังไงนะ เดี๋ยวเจอกันว่ะ เราไป B204 ให้รอดก่อน ดีไหมทุกคน อุ้ยอุ้ยเหี้ยเอ้ยตกใจเลย เรียงยังไงอะเนี่ย อันนี้ดี นั่นตัว D แล้ว E อยู่ไหน F อ๋อ A B C งั้น D B ต้องอยู่แถวนี้ดิ เราอะไรนะ B 204ใช่ไหม แม่งเรียงยังไงของมันวะเนี่ย B1 แม่งเรียงงงๆอ่ะไอ้เหี้ย มันไอตัวหานี่ตีกูใต้ดินได้ปะเนี่ยเอาดีๆ ไม่เห็นนะ แต่มันเรียงแถวแปลกๆอะเด้เหมือน A กับ B จะเป็นแนวตั้งไปตรงๆแต่ C กับ D จะเป็นแนวนอนหมดเลย ซึ่ง A1 อ๋อแล้วแยกฝั่งไอ้เหี้ย หาไปเหอะมึงถ้างั้นน่ะ อะไรนะ B204 แล้วก็ C204 กูเอา C204 ก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็ B1 C102 ตึงเปี้ย เสียใจด้วยนะ โอ้เรียงงงมากบอกเลยในนี้ C102 อยู่ข้างนอก เรียงได้เหี้ยมาก โอ้แล้วกูต้องตามมึงออกไปข้างนอกด้วยนะ Keep walking A B ไอ้เหี้ยหูดีว่ะ ตัวนี้หูดีมาก C102 อยู่ตรงนี้เอง กูจะได้กดดีๆไหมเนี่ย มันหยุดเดินแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย กูจะไปจากที่นี่ยังไง จะผ่านคืนนี้ยังไงโอ้โหขนาด B1 ยังงงอย่างนี้แล้วกูลงไป B2 กูไม่งงชิบหายเลยเหรอเนี่ยแต่เดี๋ยวดูว่าของเนี่ยคุ้มราคา ไหม ที่กูเสี่ยงตายลงไปเอามาเนี่ยคุ้มไหม เฮ้ย ดูกันขายได้เท่าไหร่ส่งได้เท่าไหร่ ให้มันจึ้งนะสมกับที่กูไปเสี่ยงตายมา อึ๊บโอ้ชิ้นละ50จากปกติชิ้นละ30ก็ไม่เลว ถังแก๊สว่ะ ไม่เลวไม่เลว แต่ถามว่าใช้เวลา เยอะกว่าไหมก็ใช้เวลาเยอะกว่า63เลยเหรอเฮ้ย เอาว่ะ มันก็คุ้มที่จะเสี่ยงนะเว้ยพวกเราโอ้ อย่างนี้2รอบมีสิทธิ์ที่จะผ่านเลยนะครับแต่ผมรู้สึกว่าห้อง HR เนี่ยคือ HR มันแปลว่าทรัพยากรบุคคลเว้ยมันไม่น่าจะมีของให้เราลงไปเอาในโกดังนะ HR น่าจะเป็นเหมือนอะไรสักอย่างที่น่าจะปลดล็อกหรือตอนจบของเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจทีนี้แม่งก็ไม่ปริ้นใบธรรมดาให้กูแล้วแม่งมาแต่ชั้นใต้ดินหมดเลยเฮียอย่างนี้วันถัดไปก็จะมีแค่ B2 ให้กูแล้วสิไปที่ A204 ให้ได้ก่อน ไอเรามันก็สู้มือซะด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเด้ A ต้อง2ต้องเข้าไปในนั้นหมดเลยเนี่ย ติดไอ้เฮียเนี่ยแหละป้วนเปี้ยนชิบหาย โอ้ยพ่อ นิดเดียวก็ไม่ได้กูแหย่มือออกไปก็ไม่ได้ ต้องรอจอขาวก่อน แต่บอกว่ามึงจะลงข้างล่างกับกูด้วยนะ สันนี่รู้ดีสุดๆ A E J A อยู่นู่นเลย J 2อะไรนะลืมแล้ว นัดเอาดีๆดิเฮีย เร็ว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  ทำเป็นล้อเล่นมุดก่อนเลย นี่ห้องอะไรอ่ะ ไอสัตว์ทางออกอยู่ไหนวะเย้ย แม่งใครทำรูตันตรงนี้วะโคตรแย่เลย รูตันรูตันรูตัน ช่วยด้วยรูตัน เห็นแล้วห้อง HR สีแดงอ่ะอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะอยู่ตรงที่ผมไปเจอมา โอ้แต่ B2 นี่ลงไปลึกกว่าเดิมอีกนะ คลิปหน้าแย่แน่ไอตัวเฮี้ยนั่นก็แอบดูกูจังเลย แย่แน่แม่จ๋าสวยรวยสวยว่ารวยเอ๊ะ กูทำของหล่นอีกแล้วปะเนี่ย หายไปไหนชิ้นนึงวะทำปืนหล่นปืนตะปูสีแดงตกตรงไหนวะ ไปทำหล่นตรงไหนวะ เฮียมึงก็เห็นหูเห็นไกลมากเลยตัวเนี้ยอยู่ตรงนู้นยังเห็นน่ะ ตกก่อนจะเก็บกล่องสุดท้ายเหรอ แล้วกล่องสุดท้ายมันอยู่ตรงไหนวะ ถ้ามันหันหลังมันจะไม่เห็นแต่ถ้ามันหันหน้ามันจะเห็นทันที D กับ E ไอ้กล่องเฮียเนี่ยนะ นาเอ้ย นี่ไงหล่นอีกแล้ว เอ้า มันสับสนปุ่มเนี่ย I104 ก็มา เอาแม่งให้หมดอะ I104 กูก็เอา เดี๋ยวกูจะออกไปเอาให้ดู เห็นกูเปล่ารีบมาเร็ว อย่ามัวแต่เออระเหยว่ะกูจะรีบไป คือแม่งต้องเก็บของเข้าตัวก่อนนะเกมเนี้ยคือถ้าไม่เก็บนี่คือแบบ หล่นเว้ย H I ก็คือรูที่แม่งอยู่ด้วย มุดเด้เฮีย ของกูที่จะเอาอยู่รูนี้ไง ไปให้พ้นเลยนะ ว้าย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป แม่งเอ้ยขยันโยนของทิ้งเหลือเกิน เอาของกลับมาให้ครบ ไม่งั้นนะได้9 ชิ้นแล้ว เสือกพลาดโยนของทิ้งไปไง ใช่ไหมถ้วยลูกพ่อ มาแล้วกล่องฟ้าที่หายไปกล่องฟ้า ต้องกลายเป็นเขาที่พาไป475ไปเลยเอาให้มันถึงกึ๋นถึงแก่นว่ะ ไปนอนได้ลูกพรุ่งนี้ B2 เจอกันว่าไง B1 ว่าไงล่ะ B2 อันนี้บอกเลยเดี๋ยวคลิปหน้าลง B2 และเราจะทำการซื้อใบอนุญาต HR ไว้ด้วยนะครับมันมาแล้วจริงๆครับ B2 ไม่มี B1 แล้วครับต้องลง B2 อย่างเดียวเพราะฉะนั้นก็ต้องซื้อสุดท้ายไปด้วยเพราะว่าจบ B2 เสร็จโอ้ HR ใช้800เลยเหรอแปลว่าจะต้องเล่น B2 2 วันเพื่อเก็บเงินเว้ย เครื่องป้อนอาหารแมวอัตโนมัติดีกว่าครับเพิ่มหลอดให้เยอะที่สุด750แล้ว นี่850แล้วกูจะหาเงินเต็มที่เพื่อลูกแมวตัวนี้คลิปหน้าเผลอๆอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะว่า HR เนี่ยน่าจะมีความลับบางอย่างที่เราน่าจะได้รู้เพราะ HR คือการจ้างทรัพยากรบุคคลทำไมเขาถึงจ้างเรามาทำอะไรที่นี่รอชมวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปไปแล้วครับสวัสดีครับ